สวัสดีครับ Hello, today is of all on December twenty-nine twenty twenty-three. Today I will to the summary performance uh, duty present uh, activity uh, for the exchange story on today. The before uh, first of all on the for exchange story on today. Uh, not free on YouTube or YouTuber I will tell to introduce myself. เอ่อสวัสดีครับ Hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Gop, and now I'm thirty-six years old and I'm working to YouTuber teerapun thongsakul Channel. Uh, on December twenty-nine, twenty twenty-three, uh, I went to the Elder Company Giving Career of พระครูเอ่อสุวิธานวรคุณเอ่อ forty-four years old เอ่อ twenty years old เอ่อ Former the Apple to เอ่อไปพระขาวเทมเพิลตำบลวิเชียรนครอำเภอแจ้ห่มเอ่อลำปาง in on ลำปาง in Thailand. From uh, from activity to date and time on here. Uh, I went to the area on the uh, on the performance duty uh, duty present uh, present activity or to the test photo into the remember data as well as well as to the share online media from activity into the well done. The finally is for this clip video on here. Uh, I will uh, I'll see you goodbye and then we will to uh, apologize earlier for the brother and sister on here. Uh, thank you for the follow and the subscribe on YouTuber teerapun thongsakul Channel. Uh, and then we and then we will be to the meet again. Uh, the next program on teerapun thongsakul. Hello สวัสดีครับ
ปกติ อ่า
ตัวพายเลยพายที่ได้
สถาน พระราชทานเพลิงศพ พระราชทานเพลิงศพแห่งพระครูสุวิธานวรคุณหรือตุ๊ปีวิทย์ อ่า ศรัทธาที่มาได้ ตะกี้เข้ามาตันเลย ปูจาผ้าปูจาหลวงปูจาให้ก่อนเนก่อนจะปิดบ้านปิดจอง ไป อธิษฐานต่อหน้า ศพผู้เจ้านะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปแผ่ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ ขอจงได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ได้สุขสันต์เมื่อนั้นมารวย วันใดจะตาสวยๆให้ได้เป็นเปาะเป็นหาบ ให้ได้กินจีนกูข้าวไม่ได้กินลาบกูกำเน้อสถาทั้งหลายเน้อผู้คนเน้อสาธุถูกหวยเลยแช มันผูกนี่นะ เออ ใครยังได้ปูจาผ้าปูจาหลัวก็มาปูจากันเนี่ยเน้อ ไปฝั่งเมียบ้านเดียว เออ นอนด้วยกันนี่ก็ได้เป็นเพียนตุเจ้า <laughs> เออ จะทายโหบอย่างก็ทายร่วงแม่คืนเนี่ย ไฟแสงสีเสียง มันชัดมันเจน พอดูสวยงามมารำตา ศพตุเจ้าก็นอนสื่อจัดลาดอยู่บนปราสาท ปราสาทขาวปราสาทแดง ประดับประดาไปด้วยกระดาษแก้ว พ่อแม่พี่น้องศรัทธามาที่นี้แล้ว เออวละของเก่า บะเหล่านินทางป้ากันให้นี้ไปใส่ไล่ตุปีนี้หนีไฟแน่นเนอ ดีอวดเงินแสนเงินหมื่นได้เตือนเขาลืมยีซื้อยาบาดีก้ายาอี ดีไปตีดูเจ้าได้กี่เราในวิหาร ห้ามไม่แฝงตาหวานใส่เมียคนอื่นบดี พอ ท่านท่านแหวงได้กี้เข้าไปเดินสื่อเสร็จขาเดินออกมาเงียงแคลงแคลง นัก นักถุงยาม กราบกราบขอบคุณท่านพระสงฆ์ผู้ พระเถรานุเถระนะฮะวันนี้ เถรานุเถระ อำเภอเจ้าหมแล้วก็มี หลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้า คณะอำเภอวังเหนือ เป็นมาร่วมนะฮะในงาน ในคืนนี้ตัว นะครับ ปอบ้านแม่บ้านบ้านเฮาเนอบ้านลุกบ้านปลาขาวลูกลูกเจ้าเจ้า แปดโมงแปดโมงเกิงก็มาได้ เอ่อตอนนี้คณะสัทธา เอ่อวัดกูเต้าตะกี้เข้าไปเปิ่นเดินผ่านหน้าสื่อเข้าไป เอ่อกลัวไม่ที่นั่งหาปิกมา เอ่อตะกี้หัน สารวัตรสมคิดหันแม่แม่แม่หลวงกำนันก็มาเนาะ แม่หลวงซอยเพชรหอมแก่นจันทร์ แม่หลวงกำนัน ตำบลวิเชษ
กตังญาณสัมปโย โรปาลัมมนังวาสันทาลัมมนังวาคันธา นังวาลาสาลัมมนังวาโพธาภาลัมมนังวา มาลัมมนังวายังยังวาปนลาปัตตเมงสมเย โสโหติอเวเกโกโหติเยวาปนตัสเมง เยอัญเยปิอันทิปติจะสมุปันนาอโรปิโน มาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธาโลปา โดเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารา โดวิญญาณ ขันโทตาทากตโมโลปะขันโท จิโรปังอเตตานาคตปัจจุปันนังอาจาตังวาพระอิทา โอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวา ยังทุเลวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวา โวจาติโรปะขันโทสังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะกหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสัง อสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโกวิปโยโกสัมปโย นวิปโยตังว ปโยเตนะสัมปโยตา กหิตังจะปัญญาติโยกันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญ จะปัญญาติอินทรียปัญญาติบุคลปัญญาติเกตาวตา นางบุคลปัญญาเตสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตโกปะธัมโม ปะธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา อนุลาคณาภาโพโพโตชโนโกตละโพพโยปะละโตอภโย ปาภากัมมโนอปาภากัมมโนนิยาโตอนิยาโตปฏิปา ปะเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโนภุคโลอุปลา เตจันจิกันตาปรมาเตนะติอามันตายโยจันจิกันโต ตโตโสปุคโลอุปลาปเตจันจิกันตา เทนาตินาเหวังวาตาเพ อาชานาหิเนกหังกันจิบุคโล ปาเตจันจิกันตาปรมาเตนะเตนวัตเรวัตตาเพ จิกันโตปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาเตจันจิกันตาปรมาเตนะติมิชา เยเกเจกุสลา สาเปเตกุสลามูลาเยวาปนากุสลามูลาสาเพ มากุสลาเยเกเจกุสลาธัมมาสาเพเตกุสลามุเลนะเอกมูลาปนากุสลามุเลนะเอกมูลาสาเพ มากุสลาเหตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนาจโยสมนันตรปัจจโยสหาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโย ปัจจโยอุปเนสย ปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปา อาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปา อินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปา วิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ปีกบ้านปีกจองก็เฮอเดินทางโดยสวัสดิภาพเนอะ
บ้านสะพาน อ๋อ
มันถูกมาใหม่เลยสักขาเด้อ
ครับได้แล้ว ครับ
ถูกมาใหม่
เพราะผมจะอยู่เนี่ยต่อวันเผาแล้ว
พี่กา ปีกบ้านปีกจองหอแค่ขาดปลอดภัยเนอะมีโชคมีลาภผาแป้กันเด้อถูก
อ๋อ เพราะว่าผมผมก็เป็นคนคนอยู่เนี่ยอยู่บ้านไทยนะตอนนี้อยู่โรงเรียน
เอ่ออายุยืนยาวร้อยเช้าเก้าพรรษา
ครับครับ
ที่ไปมาก็บันไดเจริญเจริญใจ ตุลุงหนาวตุลุงตุลุงจันขาว อายุพอแปดสิบป่าหน้าหนุ่มอยู่ พอละเอาน้อย